สวัสดีครับผมผมเบส one two auto นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับรถเลย วันนี้ผมพามากินของกินครับผมเป็นของกินที่หายากมากๆ แล้วก็บางท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับวันนี้ผมพามากินมะพร้าวเผาเขาบอกกันว่ามะพร้าวเผาเนี่ยรสชาติเนี่ยจะหอมแล้วก็หวานมากๆเลย ผมได้กินไปครั้งหนึ่งแต่ว่าก็อยากกินมากๆจนวันนี้มาเจอร้านฮะแล้วก็เขาเนี่ยเผากันสดๆเลย แล้วได้ข่าวว่าร้านเนี้ย เคยซื้อรถกระทาง one two auto ด้วย มะพร้าวเผาแท้ๆกับเต็นท์รถที่ขายรถบ้านแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นยังไงไปดูกันครับ แล้วต้องบอกแล้วต้องบอกเลยนะว่า ผมไม่อยากกินมากๆจนมาเจอร้านเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีมากๆเดี๋ยวเราไปดูกัน ร้อนไหมฮะลุง
โอ้โหจะเหลืออะไรอ่ะ
<laughs> ผมตอนแรกอยากจะขอลองฟอร์ดหน่อยแต่ไม่เอาดีกว่าโอ้โหดูควันในกล้องเห็นควันไหม
ดู
<laughs> โอ้โห
โอ้โหของเท
ขายมานานยังครับลุง
ก็หลายปีแล้วครับ
เพราะผมเนี่ยเคยอยากขับมาซื้อกินเองไม่เจอหมดตลอด
อ๋อ ก็มันคือขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไงเราธรรมเราธรรมดาเราไม่ได้ขาย
อืม แล้ววิธีการเผานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ต้องมีถ่านนะนะ ต้องมีถ่านมีอุปมีวัตถุดิบคือถ่าน
อืม
แล้วก็มีมะพร้าวแล้วก็ต้องมีเตา ถึงจะทำได้เออ
คือมะน้ำมะพร้าวทั่วไปที่ผมกินเนี่ยมันก็แบบหอมหวานอยู่แล้วนะแต่การเผามันช่วยเพิ่มรสชาติอะไรบ้างครับ
อ่า มัน มันมันก็อย่างว่านะมะพร้าวเนี่ยพอเจอความร้อนแล้วเนื้อเนี่ย เอ่อน้ำ น้ำตาลในเนื้อเนี่ยมันจะออกมา
อืม
แต่มันต้องแช่เย็นให้เย็นเจี๊ยบเลยอะถึงจะมีความหวานออกมาเยอะ
อืมอันนี้ผมไม่ได้เตรียมลูกไว้ก่อนนะลุงผมขอสองลูกได้ไหมผม
ได้ครับ
เฮ้ยพี่อ้ามเราได้กินแล้วเว้ย <laughs> เราได้กินแล้วไม่ได้เตรียมขอสดๆไอการเผามะพร้าวครับมันมีมาตั้งแต่โบราณเลยไหมครับลุง
ได้เลย โอ้โห มันนั่นนะดูยายสิกี่ปีแล้วนะ
พี่อ้ามหันไปเลย อ๋อคนนั้นคือรุ่นแรกเลยอะฮะ
<laughs> ดูดู เนี่ยรุ่นแรกก็รุ่นแรกอ่า
อ๋อ
รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายอะเผากันมาน่ะ
อืม
อืม แต่เมื่อก่อนเขาเผาหลุมเขาเผาเอาฟงฟืนหลุมตุ่มกันเผาไง
โอ้นี่แสดงว่าเป็นกิจการนี่โอ้โหนับกี่ปีนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ แล้วได้ข่าวว่า
ครับ
ลุงก็ออกรถกับทางเต็นท์ผมด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคุณลุงสภาพรถของเต็นท์ผมเป็นไงบ้างหลังจากใช้มา
ก็ก็ดีแต่ก็ต้องมามามาก็ดีนะดีดีดี
ตอนนั้นคุณลุงออกรถแล้วไปนะครับ
ออกเออไอ้นี่อีซูซุ อีซูดีแม็กสี่ประตู
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างครับสภาพรถหลัง
อ๋อก็ก็
ลุงออกไปนานยังครับ
สี่เดือนแล้วนะ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีดีดีใช้ได้เลยดีเลย
อืม รถบ้านรถบ้านแท้กับการเผาแบบพื้นบ้านแท้ๆเจอกันเนี่ยผมบอกเลย
อ่า
คือถ้าผมผมมายืนดูแป๊บนึงก่อนถ่ายทำนะผมบอกเลยว่า ร้อนมาก
ร้อน
แต่แบบลุงลุงตอนยืนเผานี่คือแบบหน้ามีความสุขมากอ่ะ
<laughs> ได้ได้ได้ ต้องให้ลูกค้าความสุขด้วยเลยแบบเวลากินแม่
แบบลุงเผายิ้มยิ้มก็คือเหมือนกับว่าแบบจริงใจในการขายคล้ายๆกับเต็นท์เราแหละเราก็อยากขายรถดีๆอยากขายรถคุณภาพให้กับลูกค้า
ใช่ใช่ อ่า ใช่
คุณลุงก็อยากขายน้ำมะพร้าวดีๆน้ำมะพร้าวอร่อยให้คุณลูกค้าเนี่ยนะ
เออครับเพราะว่ามะพร้าวเผามาหากินยาก
ใช่ใช่มันมันหากินยากมากบางคนไม่รู้จักด้วยลุงเออ
อ่า มีแต่มะพร้าวต้มเรียกต้มกันเออต้มแล้วมาเผา
อืมเดี๋ยวรอลุงเขาทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่ะแอบขอลุงชิมสักลูกสองลูกโอเคฮะ
ได้ได้ได้
เจอกันครับ และนี่ผมได้มาแล้วฮะมะพร้าวเผาอันนี้ที่ใส่ถุงมือไม่ใช่อะไรนะร้อนมากจับด้วยมือเปล่าไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวลุงเนี่ยบอกว่าตอนแรกผมจะที่บอกว่าจะกินสดๆให้ดูเลยลุงบอกว่าต้องแช่เย็นก่อนอ่าดังนั้นเดี๋ยวเรากลับไปกินกันที่เต็นท์นะครับผมส่วนถ้าใครอยากกินอร่อยๆแบบผมเนี่ยขับมาได้เลยถนนบางละมาดนะฮะตลาดอะไรนะลุง
ตลาดน้ำลัดมะยมครับ
ตลาด
ตลาดน้ำลัดมะยม
ตลาดน้ำลัดมะยมนะครับส่วนเบอร์โทรลุงบอกลุงไม่บอกเดี๋ยวลุงขายไม่ทัน
ลัดมะยม <laughs> ใช่ครับ
ใครอยากมากินต้องขับมาเอง
ครับผม
หรือไม่ก็ inbox มาทางเพจ one two auto ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเส้นทางการมาก็ได้ ลุงก็บอกว่าขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะว่า เยอะมากเมื่อกี้มีก็มีภาพให้ดูเลยว่ามะพร้าวเยอะมากเต็มไปหมดเลยแต่ลุงบอกว่าเดี๋ยวขายไม่ทันจริงเลยไม่อยากให้เบอร์เท่าไหร่ส่วนความอร่อยเดี๋ยวผมไป confirm ให้ที่เต็นท์อีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลุงมากนะครับผมแล้วเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเอาอีกชุดใหญ่เลย
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เต็นท์ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มะพร้าวมาเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางกลับเต็นท์กัน แต่ว่า แต่มีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งครับ คือนี่ดู ดู
อะไร
ดูทำไมมันถึงเอามะพร้าวไว้ที่ตักวะ ทำไมทำไมทำไมถึงเอาไว้ที่ตักอ่ะ
แย่งกินไงหวงมันมีแค่สองลูกวันนี้มีอีกสองลูก
ก็แบ่งแบ่งคนละลูกไงแย่งกันกินอะไรล่ะ
นี่ถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันถึง นี่ฮะผมกลับมาถึงเต็นท์แล้วพร้อมกับมะพร้าวสองลูกผมขอปอกนิดนึงผมไปดู YouTube มาแล้วว่าเขาปอกกันยังไงเขาบอกให้ใช้สันมีด นี่ นี่นี่เข้าตาเลย นี่ใช้นี้แงะ ใช้มือใช้มือง่ายกว่า คุณคุณอ้ำคุณดู คุณดู ผมขออนุญาตเปิดแมสกินนะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนกินมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวกินน้ำจากน้ำผมกินเนื้อก่อน เหมือนกินเยลลี่อ่ะ ผมอนุญาต แกะหลอดเลย หมดแล้วอะ อร่อยมากมัน คือน้ำมะพร้าวทั่วไปมันก็หวานแหละแต่เนี้ยมันเหมือนมีกลิ่นหอมของการแบบเผาไหม้อะ ทั้งหอมแล้วประเด็นคือเนื้อนุ่ม นุ่มมากๆน้ำมะพร้าวก็หอมมากๆไม่คนที่ดูอยู่ไม่ต้องอิจฉานะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ one two auto แจกน้ำมะพร้าวแบบนี้ให้กับทุกคนที่มาดูรถไม่ต้องซื้อก็ได้แค่มาดูก็ได้กินน้ำมะพร้าวแล้วถ้าใครอยากมามาได้เลยเต็นท์ one two auto อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับใครมาไม่ถูกโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมแล้วเจอกันครับ